จำได้
พงศิษฐ์จะมาวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ 24 กรกฎาคมนี้นะครับ รอบที่ 2 นะครับผม
ครับ
พบกันแน่นอนนะครับ ท่านที่พลาดไปในรอบแรกนะครับ
รอบแรกได้ข่าวว่ามากันแบบ
โอ้โห
เต็มหมดเลยยืนรอก็เอาใช่ไหม
โอ้ใช่พี่
ไม่มีที่นั่งกันเลยนะครับ
ครับ รอบแรกนี่
ล้นเลยวันนั้นล้นเลยนะครับ
ครับ
ล้นหลาม
จริงๆล้นหลามเอาขั้นแบบว่าผมนั่งขอบฟุตบาทก็เอา
แล้วถ้าเกิดอยากมาดูนี่ยังไงบ้างครับมีกฎเกณฑ์ยังไงครับครับครับ
ตอนนี้นะฮะ อันนี้วันที่
เงื่อนไขคือ
24นี้นะ
ครับ
24นี้ เหล้า1 ลิตรกับสมาชิก4ท่านในราคา
ครับ
1,500 บาทพร้อมมิกเซอร์5อย่าง
ครับ
1,500เอง
1,500
ตาย
เหล้า1 ขวดและมิกเซอร์5 อย่างนะครับ ในค่ำคืนวันนั้น
ตายนี่แพงหรือถูก
ถูกนี่แหมดูพงศิษฐ์ 1,500ได้เหล้าต้องลิตรหนึ่งมิกเซอร์อีกต่างหากนะครับ
เนี่ย
ก็อย่าลืมนะวันที่24นี้นะครับกรกฎาคมนี้นะครับอีกไม่กี่วันนี้เองวันนี้ก็เช้านี้ก็วันที่15แล้วนะครับ
เนี่ย
และอีกประมาณ9วัน10วันนี้นะครับ
ครับผม
ครับผม
จองบัตรจองตั๋วกันได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะครับ
โอ้โห
เขาจะบอกว่าไม่ใช่ไม่มี
อลังการมาก
นะอย่าลืมนะครับ อ่ะอะไรนะเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้คนใกล้บ้าน
คนใกล้บ้าน
จะจำได้ไหมนะ
จำได้ไหมคุณเดี่ยวจำได้ไหม
เราจะจำกันได้ไหม
เมื่อก่อนเคยร้องอยู่นะเนี่ยเพลงนี้ ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวจะลองดำน้ำให้ฟังสักหน่อยนะครับดูว่าจะดำผุดหรือดำโผล่หรือเปล่านะอ้าว คนบ้านแค่ไม่รักไม่แลไม่แค่ไม่สนตัวดำมอทอไม่ล่อไม่โดนไม่เหมือนกับคนที่เค รถเก๋ง ไอ้เทงไอ้ทองก็คงไม่มองไม่เหมือนรถเบนซ์คนตัวดำดำเนื้อตัวมันเหม็น ได้เป็นแค่ตัวสำรอง น้อง
เป่าปีทางปีทางชา
ดังดัง
ร้องไม่ได้เนื้อเหมือนกัน
ไม่ถูกรอง
ไม่ กูก็
มีเลยไหม
ลางไม้ไม้เจ้า
เจ้าของอยากขอรับรอง ให้น้องรักน้อง
ของให้น้องไม่ทิ้งใจ
และตรงที่หัวใจ
ความจริงใจเธอดู จะรังแต่น้องต้องรับรู้ รักรอยตาหูดูแววตา
ต้อง
บ้านแค่ไม่รักไม่แล ไม่แค่ไม่สน
ตัวดำยบแล
เฮ้ยเรามันจนไม่เหมือนกับคนที่ขี่รถเก่งใช่ป่าวะ
ไอเรามันจน ไล่คน
ไอ้เทงไอ้ขา
ไอ้ข้อไอ้คางมันไม่สำอางไม่เหมือนดาราไอ้คนพันเราเขาว่ามันบา
ถูก
เหมือนมาเฮิดแลเครื่องบิน
น้อง มัน
หัวใจ
มีความจริงใจให้เธอดู จะรักแต่น้องจงรับรู้
หูดูแววตา
มันหายไปไหนกัน คนบ้านแค่ไม่รักไม่แล ไม่แค่ไม่สน
ตัวดำยบแล
ไอ้เรามันจนสาวหลายคนก็ส้มน้ำหนา
ไอเรา
ไอ้คอไอ้คางมันไม่สำอางไม่เหมือนดาราไอ้คนพันเราเขาว่ามันบา เหมือนมาเฮิดแลเครื่องบิน
มา
เขา